มาแล้วครับเนี่ย รถเกษตร นะฮะ โอ้โหครับเนี่ยบ้านละออครับผมเนาะ สัญจรออกมาโดยรถเกษตรครับเนี่ย bye bye ยังมีความสุขครับผมเนาะ เหมือนนางงามเลยเนาะครับเนี่ยฮะคุณป้าแต่เหมือนนางงามเลย ถือร่มแล้วก็ bye bye ครับผม ก็ bye bye ครับผมเนี่ย ออกมาจากหมู่บ้านโดยการใช้รถ เรียกว่าถ้าบ้านเรารถอีแต๊กเนาะปิกอัพดัดแปลงใส่เครื่องยนต์เป็นคูโบต้านะ หรือว่ายันมาครับเนี่ย โอ้เนี่ย นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปโอ้ยระวังดับระวังดับครับ เนี่ย ถึงขั้นต้องใช้วิธีนี้ครับออกจากหมู่บ้านพี่น้อง มา เดี๋ยวเอามีคนขึ้นคนลงเนี่ยบ่ เดี๋ยวเด้อ ท่านเลขาช่วยหน่อย
พี่ไม่ได้เข้าบ้านหรอ
โอ้ครับมาครับมา <laughs> มา ร่วมด้วยช่วยกันพี่ร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยกันเนาะ ช่วยกันสื่อสาร นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศของพี่น้องพวกเราเอาพี่เดินเข้าไปป่ะครับ บางท่านอยู่ไม่ไกลใช่ไหม บางท่านก็อยู่ไม่ไกลก็เดินเข้าไปครับผม ระวังด้วยนะครับผมเนี่ยให้เดินระมัดระวังครับผมนะเดินระมัดระวังกันครับ นี่ครับ พวกเราก็ ประสบปัญหาครับในเรื่องของ บางอันนี้รอเรือครับผมตอนนี้เรารอเรือกันอยู่ เรือเข้าไปน่าจะไปกินข้าวหรือเปล่าครับเงียบเลยครับ <laughs> เรือเข้าข้างในเนาะ เอาขึ้นในถนนในหมู่บ้านท่วมหมดเลยเนาะ อ๋อ แค่อกครับไม่เป็นไรครับผมเนาะนี่ฮะพี่น้อง ความลำบากของพี่น้องพวกเรา ถือว่าสถานการณ์แย่ครับผมเนาะ นี่ฮะบรรยากาศน้ำก็ยังไม่ขึ้น น่าจะเคืบขึ้นเรื่อยๆเนาะ อ่ะก็ ชมบรรยากาศกันแค่นี้ก่อนครับเนาะเดี๋ยวก็จะ ทำการช่วยเหลือพี่น้องด้วยกันกันไปกันเนาะให้มีอะไรก็ช่วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ ประสบปัญหาอย่างนี้ครับเนาะก็เครียดกันครับเนาะพี่น้องอย่าเครียดครับพี่น้องเปิดเพลงฟังครับ เปิดช่อง YouTube ดูครับผมอย่าเครียดครับเนาะ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง เราว่าจะไปเรือมาแล้วเราจะได้เห็นเรือของอบต.เฉนียงครับ ที่ได้รับส่ง เนาะในนี้ใช่ไหมครับ นี่ฮะรับส่งจาก ข้างในหมู่บ้านครับ เพื่อออกมาถนนใหญ่เนาะพี่น้อง
แต่6 โมงเช้าถึงประมาณ1 ทุ่มครับ
ฮะ
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครับชุมชนบ้านละออครับท่านใดที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเนาะมาครับมีทางเจ้าหน้าที่อบต.มาช่วยเหลือเนาะอำนวยความสะดวกให้ท่าน บรรเทาทุกข์ให้ท่านครับ บรรเทาทุกข์ให้ท่านจากหนักก็ให้คลายลงมาหน่อยครับกับการเดินทางเข้าไปดูทรัพย์สินของพี่น้องด้านใน มาแล้วครับเรารอดูเรือของอบต.เฉนียงครับปีหน้าท่านรองนายกบอกว่าซื้ออีก2 ลำครับผม
ซื้อมาอีกสองเครื่องแล้วพี่ กำลังจะประกอบ
<laughs>
อีกสองเครื่อง
ยังประกอบไป2 เครื่องครับเพราะเราอยู่ใกล้น้ำพี่เนาะ ปีนี้มาปีหน้าก็มีโอกาสมาครับไม่ใช่ว่าปีนี้มาแล้วปีหน้าไม่มาครับมาแน่นอนครับเรือแล้วก็น้ำ โอ้นะครับ แวะส่งครับแวะส่งเรื่อยๆแวะรับออกมาครับเนาะ
ทั้งรับทั้งส่งพี่คือ
ตรงนี้ชุมชนใหญ่มากครับ
ครับ ทั้งวันครับ
ทั้งวันทั้งวัน กว่าน้ำจะลดพี่น้องเราก็คงลำบากน่าดูครับเราอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมนี่เพราะว่าลำบากครับ ทั้งคนรวยคนจนโดนเหมือนกันหมดครับพี่น้อง คนรวยบ้านสวยก็ออกมาไม่ได้เหมือนกันครับพี่น้อง
รับนี่
มาแล้วครับเรือของพวกเราครับเรือของ
น้ำเผามาถ่าย ไปเสียเอา
นี่ครับเรือของ อบต.เฉนียงครับผม เนี่ย ตรงนี้ครับโอ้โหครับพี่น้อง มีทั้งไม้พายมีทั้งเครื่องยนต์ครับ มาแล้วครับ
แต่ตอนนี้มาอยู่
รองนายก
มารองนายกมานี่
เนี่ยเรือครับที่รับส่งพี่น้องที่อยู่ด้านใน พอออกมาก็จะมี คนเข้าไปคือด้านนอกครับผมพี่น้องมีเจ้าหน้าที่ก็รอรับครับ โอ้ครับทำด้วยใจ ทำด้วยใจ
อันนี้รับผู้โดยสารมาบอก
นี่ครับทำด้วยใจครับผมเนาะเจ้าหน้าที่
นะครับ เอา
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ เหนื่อยครับผมเนาะ
ตอนนี้ไปรับ
ทั้งวันเลยทั้งวันเลยครับเนี่ย
นะครับ
โอ้ขอบพี่น้องครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> ขาอ่อนปะ ขาอ่อนแล้ว
ไปรับมาไปรับ
ทั้งวันเลย
โอ
ไอเรือนั่น้นะ
ไอเรือพาย
เรือพาย
อ๋อ
เอา
ก็
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เมื่อวานคนเยอะครับแต่วันนี้คนเขาไม่ค่อยออกแล้วเมื่อวานเขามาซื้ออาหาร
อ๋อซื้อเก็บแล้วนะ
มีความเดือดร้อนอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้เมื่อวานคนเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือซื้อตุนแล้วเนาะ
เขาซื้อตุนไว้แต่พรุ่งนี้ถ้าน้ำยังไม่ลดก็คนน่าจะเยอะเพราะเขาต้องออกมาทำงาน
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มลดยังอ่ะ
พรุ่งนี้
ยัง
ยังบอก
เป็นวันจันทร์พี่เนาะ
แล้วตอนนี้จะให้
โอ้เนี่ยพี่ๆให้กำลังใจพี่ๆทุกคนเนาะ
ถ้าผู้ว่าคนใหม่มาจะให้มาเยี่ยมไหม
ให้กำลังใจทุกคนครับที่ช่วยเหลือ เนี่ย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของอบต.แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่
โอ้ลอกคลองตัวนี้ใช่ไหม
อบต.เฉลียงครับ
อบต.เฉลียงเยี่ยมมากครับผมเนี่ยฮะขอบคุณรองนายกและขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องของเราครับสวัสดีคร
ไหนท่านรองนายกัอบตอยู่ไหมรับหลักการมาจะให้เข้าแผน
บ